ปึ๊บ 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 เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง
หัววันนี้โอ้ย
โอ้ยข้างย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องปิดกล้องกันช่วยอาจารย์แน่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเนาะ <coughs> เข้าไปหาน้องตุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องตุนที่แม่เราป่วย เป็นสั้นๆนั่นแหละเนาะที่เรานึ่งข้าวให้แม่กินบ่าวเตียงไปตอนแลงมื้อนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสองท่านเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทางพี่บางออนท่านหนึ่งและก็ของ อ่า พ่อเนาะอ่าพ่อแฟงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละเนาะอ่าเพิ่น เนื่องในวันเกิดของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าวันที่สิบสองพฤษภาคมคศสองพันยี่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ อ่า ได้ซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ไปมอบเงินให้เพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่เตียงก็จัดมาทีเดียวเลยเนาะของพ่อแฟงเพิ่นมีข้าวสารและก็เงินพี่น้องเอ้ยจำนวนหนึ่งล้านกีบแล้วก็ของพี่บางออนเนาะแล้วก็มาม่าปลากระป๋องไข่แล้วก็มีเงินอีกจำนวนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปมอบให้เพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่า น้องได้อยู่เฮือนหรือบ่หรือนึ่งข้าวแล้วหรือยังตอนนี้ก็ตอนแลงๆคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณอันน่ะหกโมงกว่าๆตอนนี้เนาะสิมืดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง หนึ่งโอเค อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้บ่บ่จัน
ได้อยู่ได้อยู่
บ่จันมาพี่น้องเอ้ยนำกันมื้อนี้ เป็นตากล้องให้เนาะโอ้ บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นจะอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
แล้วก็เอาเตีย
โอ้ยหนักๆพี่น้องเอ้ย แบกหลายสอบได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แอวก็เริ่มบ่อยากดีปานใดแล้ว
ระวังเป็นมากำลังคือว่าจันเด้อ
โอ้ ยันแต่มักขลังบวมคือบ่จันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็บ่ได้เอากระสอบใหญ่มาให้เราพี่น้องเลย มีแต่เอากระสอบน้อยๆเนาะอันนี้ก็ เอากระสอบใหญ่มาเลย โอ้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง
ตาหัววันนี้โอ้ย
โอ้ยข้างย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจัน
พี่น้องปิดกล้องกันช่วยมาจันแน่ช่วยมา
อ้าวโอเค
โอ้ยโอ้ย
ตู้คนมาเปิดประตู
ติดหัว ติด โอ้ย ฮะโอเคโอเค โอ้ยพี่น้องเลย เพิ่งจะเอาข้าวสารขึ้นไปส่งเพิ่นเนาะ ยังมีกับไข่พี่น้องในบ้านนี่ นะบัจจันหิวมาช่วยเลยเด้อ พี่น้องเลย โอ้
ดูแล้วก็
มันเห็ดยี่ห้อนี่พี่น้องประตูแล้วก็แบบ
พรีเมียมขนาดเลย
ไข่ไข่ทั้งไข่ได้ทั้งลุมเนาะ แล้วยันเบ้ออกของบัจจัน
หนีบคอ
หัวเราหอยไปพี่น้องเลยมันเงื้องได้แต่ที่เนาะมันเปิดไว้
โอ้โอเคพี่น้องเลย
ไป ไป อ่ะไปขึ้นตู้ขึ้น <laughs> ได้ได้ได้ละ โอ้ย ฮึบ อ่ะโอเค มามาจัน ขอบใจขอบใจ โอ้ย มาโอเค ขอบใจละลายเพราะมาจันมาทำกันมื่อนี้พี่น้องเลยเป็นตะกล้องให้ โอ้ย
เมื่อยหลายเมื่อยหลายเนาะ เมื่อยหลายเอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลาย
โอเค โอเค อ่ะไปวันนี้ก่อนตู้ เอา โดย สบายดีเด้อตู้เด้อโดยสบายดีเอ้ยโดยสบายดี
สบายดี
ป้าโจ้
สบายดี
บักหล่าน้อยไปใช้อะไรมานี่
โอ้ยไปสิเลยคำมืดเมื่อมันก็เจ็ดโมงมา
อ๋อยังบ่มาซ้ำ โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยินเสียงปาก
นี่เด้อมีตู้เด้อขออนุญาต
ขอบใจ
อ่า โอ้ พี่น้องเอ้ยเรายังบ่มาเนาะ
ขอบ ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
ไปลิ้นบ่มีตู้
ไปจิบัด แต่ละเทื่อมันนำไปเตะบาน
เทบาน
อยู่อยู่อยู่โรงเรียนพุ่น
อ๋อน้องตุ่นเพิ่นบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย
อยู่อยู่โรงเรียน
อืม บ่เตียงก็ได้ซื้อมีเนาะ
เจ้าขอบใจ
มาให้ซองแก๊สแล้วกันอ่า
ไข่
ไข่แต่หนึ่งก็ขนมชื่อมาต้อนบักหล่านี่แหละ อ่าขนมนี่แหละ
หายก็ชิกกระชัยบ่ได้กิน
อ่ากับปลากระป๋อง
มันดื้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
และกับนม
โอ้
โดย
ขอบมกขอบใจหลายท้อนลูกเอ้ย
โดย
ได้กินย้อนช้อนทานน่ะดิให้อยู่อยู่ดีมีแห้งท้อนให้มันให้ยืนลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งจักเฮ็ดในนั้นไม่เท่านี่
โดย
ขอบใจหลายๆแหละ
โดยก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละอันนี้
ขอบมก ขอบใจ
โดยก็อันน่ะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ใจดีก็ให้อยู่ดีมีแห้งแม่ใหญ่ใจดีเอ้ย น้อย
โดย
ก็น้อยทุกข์จนแล้วแม่ใหญ่ใจดีมาให้กินสิก็ชาถูกบุญหลายแม่เฒ่าเอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย
ทำน้ำสู้
ขอบมกขอบใจให้บุญค้ำบุญชูเด้อ
โด
อยู่ดีมีแห้ง
ย โดย
ของพ่อตัวไทย
อันข้าวเฮามาให้รอบก่อนนั้นก็ยังอยู่บ่
ข้าวเจ้าหันยังเนาะ
โดยแต่ข้าวเหนียวน่ะเบิดแล้ว
ข้าวเหนียวหันหมดแล้วข้าวเหนียวหัน
โอ้พอดีเลยซะนี่เนาะซั่นน่ะแม่น
ขอบ ขอบใจ
ได้ซื้อแล้วเนาะ
ขอบเจ้า
อืมโดยโดย
โอ้ยเขาเขาปีนี้ก็แพงหลายเนาะแพง
เอ้า แพงในตู้มีหยังก็แพง
ยังไม่ยังก็แพงยังแพง
แพงทุกอย่างเลย
ของกินของอยากก็นำไปแพง
เฮาซื้อมาน้อยๆนี่ก็ป๊าเบิดแต่ละ หกเจ็ดแสนพุ่นใดนี่ก็ตู้
เจ้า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 
น้อยๆนี่ป๊าเครื่องแพงขนาดพี่น้องเอ้ย
หมดปีบ่ได้ไปตลาดมีแต่ลูกหลานหันเขาไปแล้วเขาให้เขาชื่อมา
บ่ อื ม โด
ชื่อมาแล้วก็ว่าแล้วก็ของเขาปะเขายังกันเป็นหมักกล้วยบ่เขาปะ
ย โด ย
มากล้วยให้เธอหน่วยสองหน่วยแล้วมากล้วยเขา
อื
มัน
ม
ทิ้งตลาดแล้วเขา
เน่ามันหยังหนะคือว่าตาเห็นนั่นแหละมักแตงก็กรดกดแก๊สนั่นเขาแบบว่าเขาปะเก็บมาเลยตำเกณฑ์ก็จ้าทุลายวันนั้นก็ได้แค่นั้นได้กิน
คือเห็นนะ เพชรเน่าก็ยุบมาให้กิน
โด
ฉันจ้าแค่นั้นได้กินแนวนั้นก็ดี
ย
กินได้ยังสั่นแหละ
มันยังก็ขอจะได้กินเนาะโอ
เจ้าเจ้าเจ้าขอบ้ใจหลายในโท
เจ้าเจ้าเจ้า
ในทงในไทยบ่มีคันเงินก็เดี๋ยวเห็นในตารางอันนั้นมือค่ำผ้าเกิดเป็นมือนี่นอนคืน
อื ม
เสียไปสองโตแล้วเขา
เอ้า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  นอนกลางคืนหูเมือ
เรียกเขาเขา
อืม
มาเออเออย่านบ่อยู่หัวนี่นะ
ตอกตอก ห้องโกโก้กลางคืนก็ห้องโกโก้
อืม โด
นอนคันได้หูเมือมาแล้วก็
ย
จับรถดังกระแลดดังกระแลด
ตั้งใจได้
อื
หูเมือมาก็
ดึงหัวกัน
ม
ตั้งใจย่านย่านบ่อยู่นี่
โด
เรื่องเรื่องเรื่องของอยู่
ย
ให้แม่เอาก็ได้แม่ให้แม่เอาก็ได้แม่มึงแม่
ตารางเงินอยู่ตาราง
อืม
จะไม่กิน
เงินมันอยู่ตาราง
เบ้นี่ก็
บ่แม่นเงินที่อยู่ในถุง
คนเคยลักเอาบ่ตู้
สองโตแล้วเขา
โอ
โอ้ยอยากเกินน้ำตาอ
ละ
้
อกผึกๆ
สองพันสิบเก้าตัวหนึ่งสองพันเก้าตัว
อ๋
หมดในคอก
หนึ่ง
อ
หันมีตัวเดียวใหญ่งามใหญ่กว่าหมู่เอาไปตัวนั้น
แม่บอกยายหลัก คือตีนรวมเตะหัววอง
โดยโดยโดย
หามไปเลย
เตะหัวเจ้า
หามไปเลย แบบว่าหามแบบยาง แบกก็แตกทุ่น
อ๋อ
ติดจากรถจาด
ห้องโกโก้
ไปแล้วไปแล้วพุ่น
บ่ทันเลยเนาะ
โอ้โหไผนำบ่
อื
ลูกเอ้ยไผนำบ่
ม
อืม
โดยโดย
ผู้ซ้อนในหัวมือ
โอ้พี่น้องทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำเนาะ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้ชง
มาลักเอาของกันอีกอื
บ่ได้ชงชานนำบ่แหละก็ดี
ม
ทั้งถูกทั้งโซ่
เพิ่นก็บ่เอ็นดูสงสารกันแท้โจรก็ได้ <laughs> โด
ไปนี่ได้เลยฉันทำใจ
ย
ยังอิจฉาตาหลอก
อ่าตอนนี้นี่ก็อันเอื้อยเราได้กินยากินหยังอยู่บ่แม่ตู้
บ่ได้กินยาหยังแล้ว
โอ
อยู่ไปธรรมชาติ้
ยาพื้นเมือง
อยากกินยาหมอลำข่าวเพียงว่า
ยาพื้นเมืองเฮา
กินยาเบิ่งยา
ยาแมวนะ
ยาแมวหั่นห่อหนึ่งสามสิบ
อื
ต้มกินกี่ไผ่หั่น
มก็ไข้อยู่บ่
โอ้ชื่อตัวใครนะ
ยา
อื
มันเป็นยาเขาพันคือขี้ขมากนะว่าอะไรคือพันมุนมุนคือเกณฑ์คูนหั่น
ม โดย โดย
ตัวใคร
อ๋อ
แล้วก็ ห่อชำพามือแหละ
กินไปนำเนาะ
อันนี้กินไปน้ำแล้วก็ยานวดยาเขียวหั่นบ่ปะดอกอันนั้นยาเขียว
โด ย โด
กลับไปนอนในนวดมันได้ซื้อเช้าไปพัน
ย โดย
แต่เก่าหันสิบเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวนี้เช้าสอง
เจ้าเจ้า
ยา ยานวดยาเขียวนะ
<chuckles> อื
ขอบมกขอบใจ
มแต่มันหยังก็มีแต่แนวแพงๆต้องใช้เงินเนาะมันหยังก็เนาะ
จักสิเป็นได้บ่ยัก้เอาซื่อเงินลูกให้
โอ โดยโดย
ใช้เล็กน้อย
<chuckles>
ลูกให้ก็ใช้เล็กน้อย
โดย
การกินหั่นกินหยังก็กินได้
อ่า แม่นๆเอามีแต่อยากปัวเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากอันยาอันเพิ่น
อื ม
ข่าวว่ายาเพียงอัน ในเพิ่นข่าวในหมอลำนี่นั่นน่ะนะข่าวว่ากินดี
อืมขวดเท่าใดหั้นน่ะ
บ่จัก
จะกล่องอะไรกระเพ
จักกองเท่าใดกะเพเป็นกะเพกองเท่าใด
อื
หวานนะนี่นะ
เบาหวานแล้วก็ตั้ง
ม
ความ
ทรงความดัน
นี่พ่อเฒ่าหนึ่งมาเว้าสู่ฟัง
อื ม โด
แล้วก็
ไปฟังอยู่โอ้ไม่ฟังแล้ว
ย โด
บ่ได้ไปมันไห้มันนาก็ได้ไปเดี๋ยว
ยโดย อ๋อ
ยากตัวนั้นมันหักจักว่าเท่าใดบ่จัก
แต่ว่าในสวรรค์เรานี่มีอยู่บ่
มีหลักแปดก็มีใน
ดังแปดก็มี
ที่เว้าอยู่
โอ
ได้ยินเว้าในหมอลำนะจักมีหักจักเท่าใดบ่จัก
้ โดยโดย โอเคแล้วซั่นมีก็อ่าเดี๋ยวดีแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก็มันมีแล้วก็ แต่ว่ากาแฟนี่บ่แพงปานใดดอกเนาะ
กาแฟยาสมุนไพร
มีรูปคนติดกลางกองคางมันว่ารูป
อ๋อ
สามคนเลย
ชามคนกองขางจังแม่นเป็นของแท้
โด ย โดย
จักเท่าใดบ่ว่าราคามันบ่บอกบาดนี้
โดย
เว้าหั่นน่ะ
อ๋ออ้าวซะพอดีแหล้วมื้อนี้เราก็สิเอาเงินมอบให้เลยเนาะอ่า เครื่องนี่ก็ข้าวของข้าวสารแล้วก็กับเงินนี่ก็มันมีสองท่านในมื้อนี้เนาะมีของพี่บังออนอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ของ อ่าพ่ออ่าแฟรงค์เนาะหรือว่าอาจารย์แฟรงค์อยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นเนื่องในวันเกิดของเพิ่นเนาะ
เจ้า
อ่า
เจ้าเจ้า
แล้วก็มื้อนี้มันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ร่วมกันมาเนาะอ่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ซื้อเครื่องซื้อของเรือหั้นก็เป็นเงิน หนึ่งล้านกับสามแสนกีบเด้อแม่ตู้เด้อ
เจ้าโอ
อ่าโด้ย
หลายนะลูกเนาะหลายลูกเอ้ยจ้าหลายขอบมกขอบใจท้อแม่ผู้อยู่ไกลก็ขอขอบมกขอบใจท้อลูกเอ้ยให้อยู่ดี
เอา หลายบ่ <laughs> โดยอ้าวอวยพรให้เพิ่นแหน่แม่ตู้เอ้ยโดยพ่อขอมกขอบใจเพิ่นแหน่เว้าซะนี่แหละแม่ตู้อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อ
แม่ มก ขอมกขอบใจแม่ตู่เอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยขอให้ลูก
อา <chuckles>
ให้ลูกดีเด้อเรื่องชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี่หั่นขออยู่ได้ยาวนานเด้อเถิดพอได้เห็นบ้านเห็นบ้านเมืองลูกก็ยังน้อยบ่มีที่พึ่งพาอาศัยเท่าช้ำ
โด ย โด ย
แม่ลูกช้ำกับหลานน้อยอันนั้นก็ไปบ่จักมาเดี๋ยวนี้ยังเพิ่นมาอยู่นี่เขาน้อยก็
อื ม
จักสิว่าแนวใด
โดยเพิ่น
แม่ก็ไม่เท่าผูกเองนี่ขี้ไผก็สิดังเองมันบัด
อืม
น้ำบ่ทันได้เปิดขึ้นนึงแต่ละมื้อไม่เท่าหันตาน้ำตาออกแต่ละมื้อแต่ละมื้อหันมันแค้นอันนี้หันให้แต่ชุกบ่เช้าเที่ยวชุกบ่เช้าลูกนี่ก็ดี
อื ม อืมเอาจั่งใดก็ไปซื้อมาให้เพิ่นกินซะแนวมันดีๆเด้อแม่ตู้เด้อที่เพิ่นว่าแนวมันดีๆให้ซื้อมาให้เลากินโลดขอแต่ว่ามันเซาเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใด จ้า จ้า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 
โดยอ่าก็เป็นกาแฟหรือยาอิหยังก็แล้วแต่เงินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เจ้า
หนึ่งล้านสามแสนกีบเนาะไปซื้อมาให้เพิ่นกินซะเด้อ
จ้าจ้า เจ้า
<laughs>
ไอ้แน่นี่ก็สิไปซื้อเจ้าไปก็บ่ได้ย่างอีเชียขาเลาะขารถอีก
เออ โด ยโดยโดยอ่าโดยเอาจั่งใดก็ขอให้เซาไวๆเด้อเอื้อยเด้อ
ขอขอบมกขอบใจขอให้พรเด้อแม่นใหญ่เอ้ยหมดทั้งสองทั้งสามมันนี่ก็ดีบ่จักชื่อเสียงน่ะเว้าเดี๋ยวนี้ก็ลืมเดี๋ยวนี้ชื่อเสียงเรียงนาม
โดยอ่า อืม <laughs> โดย เพิ่นชื่อพ่อแฟรงค์แล้วก็พี่บังออนเนาะอ่า
เจ้าเจ้า
พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังแล้วก็
พอแป้งพี่บางอ่อน
ให้เราอ่านให้ก็ได้เพิ่นเพิ่นอ่าจำบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็มีแต่
เจ้า ได้มา
มาพอดีเลยเนาะ
เร็ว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 ขึ้นมาพี่บักตุน
อ๋อ
ตุน
ตุนเอ้ยขึ้นมาพี่ครับ
ขึ้นมาพี่มาพี่มาพี่ขึ้นมาพี่อย่าตุนโอ้ยบักอันนี้อยากเอิ้นมา
ไล่นกบ่นะเอาขึ้นมาพี่
เอ้ยพี่ขึ้นมาไว้เพิ่นอยากเมื่ออะไรนี่
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่โอ
มาเห็นอันนี้เอาอีแล้วไม่เท่าวันมาให้กินนี่เอาอีหลวง
้ เฮ้ย
มันเป็นมันบ่ช่อยเวียกนี่นะบ่อยากให้กินอยู่ดอกแม่นบ่ให้กินดอกหากไม่เท่าบ่ได้กิน
เอา ขึ้น
เท่าวางเที่ยง
ขึ้นมาพี่ก่อนขึ้นมาพี่ก่อนอ้าวมาสบายดีก่อนไว้
สบายดีสบายดี
สบายดีก่อนเออมาจะมาจะใช่น่ะ
มาจากที่บ้าน
จับจับยังมานี่เบิ่งฮะเบิ่งนกลูกนกบ่นี่
แน่
โดย
เออจับจับจับมาเหียงกันนี่
เจ้ามาให้ไปถามกิน
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่กินบ่ฆ่ามันก็จะเดี๋ยวฉันระเบ้าชื่อเอาเด้อแล้ว
นี่เอารถให้ให้รถให้รถ
เด้อ เด้อให้ระเบ้าเด้อ
ให้
โดย
อ่า
ให้รถให้รถ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> ระเบ้าระเบ้าสิแลกกับขนมเจ้านี่เนาะ
โดย
โอเคนี่นี่ขนมนี่กินโลดนี่ของเจ้าผู้เดียวได้อนี่ขนมนี่
ขนมต้องเป็นขนมนี้
เออแม่นแหละขนมหั่นน่ะแต่ว่าอันนั้นพวกมีพวกหยังก็กินนำกันกับแม่เจ้าหั่นแหละเออนมก็
โดย
อ่ากินได้
ขาวนี่
<laughs> ข้าวหั่นแหละใช่เจ้าท่านได้นึ่งข้าวบ่มื้อนี้ฮะ
เขา
ยัง
แน
ยังบ่นึ่ง่ข้าว
เออจนค่ำแหละนึ่งข้าวเด้อบ่ได้บ่ได้แบบนี้
กินข้าวเย็น
อ่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> กินข้าวเย็นแล้วก็นอน
หน่อยก็ไปไก่เขียนแหละ
เพิ่นก็ไปกั้นเครียดอีก
โดย
อ้าวกูมืดแท้นี่เบิ่งเด้อ
บ่จังให้
แม่ตู้ขอขอไม้แน่อ่า
ขอบคุณขอบใจ
อ่ามามามาพี่ระเบ้าสิถามหน่อยหนึ่งนี่
พูดบ่มัน
มาพี่มันแจ้งมันมืดเนาะนี่มาดินั่นอยู่นี่อืมพี่น้องเอ้ยเจ้ามาแต่เตะบานบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็มาแต่เตะบานเนาะอ่าแต่ท่านได้นึ่งข้าวมื้อนี้ฮะ
โดย
ฮันเดมาบ่ทันได้นึ่งข้าวให้แม่ตู้กินเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
เออ
เชิญเชิญลูกขึ้นไปนั่ง
เออบ่เป็นหยังแม่ตู้บ่เป็นหยัง แล้วบ่าวซื้อขนมกับนมมาให้อ่าข้าเจ้าเป็นคนฮู้ผู้ดีนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้แม่เนาะ
โดย โดย
อ่า มื้อนี้ก็นึ่งข้าวให้แม่กินคือเก่าหั่นแหละเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ได้ขนมบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมันมืดบัดนี้ อ่าได้หยังสู่แม่กินแลงมื้อนี้ปรุงลงก่อนก็ได้ขนมนะแล้วพื้นได้ขนมดีใจอยู่บ่ได้ขนมใหญ่นี่
โดย
<laughs> เคยได้อยู่บ่ขนมกล่องใหญ่แบบนี้
บ่เคย เคยได้แต่แบบเขาแจกเป็นศพ
<laughs> น้อยๆอะนะอ๋อโดย
แบบเป็นใหญ่ๆแบบนี้แหละ แต่ว่ามันบ่เป็นศพแบบนี้
อืม
ศพแบบมันเป็นอันเดียวแล้วมันใหญ่
โดยเอาอันนี้ก็ระบ่าวจ้างให้เจ้านึ่งข้าวนึ่งน้ำชูพ่อชูแม่กินเด้อ
โดย โดย
เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าโดยหากมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม เอาสำหรับบ่าวเมื่อก่อนได้บัดนี้มันค่ำเลยเนาะอ่าระบ่าว
โดย ใจเด้อ
โดยโดยอ่าเด้อเฮ็ดมีไข่มีอันน่ะปลากระป๋องเด้อเฮ็ดชูแม่กินเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยเอาระบ่าวเมื่อก่อนบัดนี้โดยโดย
โดย โดย
<laughs> อืมพี่น้องเอ้ย อ่ะกลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเด้อเช้าไวๆพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมืด <laughs> โดยโดยโดย
จ้าจ้าจ้า สมพรปากเด้อ สมพรปากให้เค็ดให้ยำให้ลูกเต้าอยู่ดีมีแฮง
<laughs> เจ้าเจ้า
ใจหลาย
<laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็ อ่า ขอตัวกลับก่อนค่ำมืดเลย อ้าโธ่ อ้าวหลานน้อยมาเปิดประตูให้กลับกันเด้อบัดนี้เด้อล่ะเด้อขอบใจหลาย
โดย ขอให้สุขภาพเจ้าแข็งแรงเด้อ
ๆโดยโดยเอา พี่น้องเอ้ยโอเคไปก่อนพี่น้องเอ้ยมืดจนค่ำจนมืดเนาะ อ่า อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย อ้าวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะทาง อ่าพ่อแฟงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอาจารย์แฟงพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง ยู เอ ส เอ ผู้เนาะเพิ่นสอนเป็นครูสอนแหละว่าง่ายกันแล้วก็พี่บางออนพี่น้องเอ้ยที่ร่วมเงินกันมาอ่า มอบให้ทางยายเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็หากมาค่ำแล้วมาแต่เตะบานหรือว่าเตะบอลนั่นแหละว่าซั่น อ่าเพิ่นทันได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาจำใดขอให้กลับคืนนะเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ย กับมื้อนี้ก็ อ่าพี่น้องเอ้ยนกน้อยตัวหนึงเนาะ ว่าน้องเพิ่นไล่จับได้กินนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าจะไปให้ยายเพิ่นปิ้งกินว่าซั่น บ่เตียงก็ได้ขอนะเพิ่นมาเนาะเอาขนมเลขเอาพี่น้อง บ่เตียงเอามาปล่อยเนาะขี้บาปมันหั่นเด้ไปเลย โอเคพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้ก็ สิขอตัวกลับไปบ่จันมืดเลย
โอ้ย
อ๋อหิวข้าวแล้วบ่จักนี่เนาะ
โอ้จักสิว่าว่าหิวจังใดพี่น้องเอ้ยใส่กิ้วอยู่
<laughs> ใส่ โอเคใช่พี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด
เนาะ
Subscribe และอ่ากดกระดิ่งกดติดตามให้บ่าวเตียงเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงงานเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเนาะฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ